ก็เริ่มตั้งแต่ตอนเช้าอะครับตื่นขึ้นมา กะจะไปทำงานประมาณหกโมงเช้าหกโมงครึ่งอ่ะ แล้วก็เดินออกมาหน้าบ้าน มันถึงก็เออตรวจสอบดูมันก็ คงหายไปกรงหนึ่ง ก็เลยว่า เออก็ เอะใจแล้วว่าตอนแรกเมื่อคืนเมื่อเมื่อคืนอ่ะลม ลมกับฝนมันแรงด้วย ก็เข้าใจว่าเออมันมันหล่น
อืม
ก็เดินมาดูที่ข้างรถมันก็ไม่มี
อืม
ก็เลยเข้าไปที่บ้านไปดูไอ้ โทรศัพท์เปิดกล้องวงจรดู ก็มีผู้ชายใส่เสื้อสีดำ
อืม
แต่ว่าไม่เห็นไม่เห็นว่ารถจอดตรงไหน
อืม
แต่เดินมาทางฝั่งนี้เดินมาวนวนรถมาฝั่งนี้
อืม
แล้วก็ไปยืนดูที่หน้าต่างบานเกล็ดตรงเนี้ย
อืม
ประมาณสัก สิบหรือยี่สิบวิประมาณนี้แหละ
อืม
แล้วก็หันหลังกลับมาเดินผ่านกรงนกมาอีกกรงหนึ่ง แล้วก็มาปลด กรงกรงนก อีกกรงหนึ่ง
อืม
แล้วก็เดินผ่านไปออกไปทางฝั่งนี้แล้วก็ หายไปเลย ไม่รู้ว่ามาทางไหน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเราต้องการอยากจะเตือนภัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่คือนกเนี่ยไม่ได้เสียดายสักเท่าไหร่เพราะว่าที่ที่สำคัญที่สุดคือ ถ้าเกิด ไปเอาอย่างอื่นขึ้นมาที่มันมีค่าเยอะกว่านกเนี่ยมันก็เสียดายอยู่แล้วก็เนี่ยเหมือนคนอื่นเหมือนแถวบ้านแถวเนี้ย คือเขาจะทำงานกลางวันกันหมดพอกลางคืนตกค่ำตกดึกเขาก็นอนพักผ่อนโดยที่ว่า ไม่ได้สังเกตไม่ได้มีอะไร แต่ทีนี้ก็ เนี่ยอยากเตือนภัย ห้องแถวหรือว่าบ้าน สมควรที่จะเก็บของไว้ในบ้านดีกว่าหรือไม่มีกล้องวงจรปิดมันก็ บางทีมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ใช่ อ่า
ก็ให้ระมัดระวังกัน
ใช่คือของที่มันมีค่ามีอะไรเนี่ยเก็บในบ้านดีกว่า ใช่ครับ เพราะว่าพอมันเสียหายไปแล้ว เราก็ไม่รู้จะทำไงมีกล้องวงจรปิดบางทีมันก็จับจับตัวจริงมาไม่ได้อะใช่ เหมือน อย่างอื่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าเป็นของมีค่าเยอะๆมันก็เสียดาย ใช่ครับ